สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำ และงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม มีคำถามเรื่องการอ่านใบเซอร์พลอยว่า เราดูอย่างไรว่าใบเซอร์พลอยนี้ของพลอยชนิดนั้นๆ เราดูจากภาพถ่ายและน้ำหนักในใบเซอร์ ซึ่งจะระบุน้ำหนักชิ้นงานนั้นไว้ในใบเซอร์บางชิ้นจะระบุน้ำหนักเป็นน้ำหนักของกะรัตพลอย หากงานชิ้นนั้นเป็นงานใหม่สั่งพลอยมาขึ้นเรือน แต่หากเป็นงานสำเร็จขึ้นพลอยบนตัวเรือนแล้วจะระบุน้ำหนัก with setting เป็นน้ำหนักของชิ้นงานนั้นๆค่ะ การดูคอมเมนต์ในใบเซอร์จะสามารถระบุถึงข้อมูลชัดเจนของพลอยชนิดนั้นอย่างละเอียดลึกลงไป ดังเช่นตัวอย่างสินค้าชิ้นหนึ่งในคลิปนี้ค่ะ พลอยมีมากมายหลายชนิด ทั้งพลอยเนื้ออ่อนและพลอยเนื้อแข็ง ส่วนการเลือกสรรขึ้นอยู่กับความชอบของคุณลูกค้าค่ะ มีคำถามว่าพลอยจากแหล่งที่มาแต่ละที่ที่ไหนมีราคามากกว่ากัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าพลอยชนิดนั้นยังสามารถหาได้อยู่หรือไม่ หากพลอยที่แหล่งนั้นไม่สามารถหาได้แล้ว พลอยนั้นก็จะมีราคาสูงค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบสาม รายการชิ้นแรกเป็นสร้อยข้อมือทับทิมพม่า ประดับเพชรกุหลาบ งาน เค สอง สี เก้า เค ปาหะ น้ำหนัก แปดจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชรกุหลาบ ครึ่งตัง ยี่สิบแปด เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กะรัต ชิ้นงานขนาดหน้ากว้าง ศูนย์จุดห้า คูณยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สองหมื่น บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเก่านะคะ เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบและสะสมงานโบราณค่ะ ต่างหูทับทิมพม่าเนื้อแก้วประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก แปดจุดเก้าเก้า กรัม ประดับเพชรเกสรเหลี่ยมเก่าเม็ดละ สอง ตัง สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัต ทับทิมพม่า เนื้อแก้วพร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานหน้ากว้าง หนึ่งจุดสี่ คูณสูง หนึ่งจุดหก เซน แป้นฐานกว้างแข็งแรงใส่กระชับใบหู ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้หน้าพลอยข้างหนึ่งมีรอยเล็กน้อยนะคะ เป็นงานขนาดย่อมย่อมสวยสดใสด้วยสีแดงสดของทับทิมค่ะ แหวนไพลินล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดแปด กรัม ล้อมเพชรเม็ดละ สาม ตัง สิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดสามหก กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสอง เซน ไพลินสยามพร้อมใบเซอร์ แหวนเบอร์ ห้าสี่จุดห้า ราคา หนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้ตัวไพลินจะสีออก ฟ้าๆนะคะ จะไม่ใช่สีเข้ม ก็จะเป็นสีที่แปลกตาไม่ได้พบเห็นบ่อยๆนะคะ มีความสวยโดดเด่นตรงสีไพลินค่ะ และไพลินเล่นไฟดี เพชรที่รายล้อมก็ขาวนะคะ setting แบบนี้เป็นสไตล์เรียบหรู ใส่ประดับติดนิ้วได้ทุกโอกาสค่ะ สร้อยข้อมือเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หก กรัม ประดับเพชร ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต ความยาวรวมตะขอห่วงแบบกดล็อก สิบเจ็ด เซน ราคา สองหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเล็กๆนะคะ แต่เพชรที่ใช้เป็นเพชรที่ขาวและไฟดีค่ะ สร้อยข้อมือทับทิมพม่าล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบจุดสอง กรัม ล้อมเพชรเม็ดละ หนึ่ง ตัง แปดสิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดสี่ กะรัต ทับทิมพม่า สองจุดห้า กะรัต พร้อมใบเซอร์ ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง สร้อยหน้ากว้าง ศูนย์จุดเจ็ด คูณยาว สิบเก้าจุดห้า เซน ทับทิมพม่าในชิ้นงานนี้ได้คอมเมนต์ว่า เอ นะคะ คือมีสิ่งตกค้างในเนื้อพลอยน้อยค่ะ ราคา สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สวย setting แบบเรียบหรูนะคะ ด้วยตัวเนื้อพลอยที่สวยสะอาด และสีแดงฉ่ำสดใสตัดกับสีขาวของเพชรนะคะ สร้อยมาในสภาพค่อนข้างยาวถึง สิบเก้าจุดห้า เซน หากคุณลูกค้าบางท่านคิดว่ายาวเกินไปสามารถตัดสร้อยออกแล้วได้เศษทองคืนเป็นเงินค่ะ สร้อยข้อมือเพชรลายแมงปอเพชรครึ่งวง งานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบเอ็ดจุดเก้า กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดเก้าหก กะรัต หน้าสร้อยกว้าง ศูนย์จุดห้า เซน ยาว สิบหกจุดห้า เซน ช่วงเพชร เจ็ดจุดห้า เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting สวยน่ารักนะคะ โดยการทำลวดลายเป็นแมลงปอนะคะ และประดับเพชรที่ขาว เล่นไฟดีค่ะ ช่วงเพชรจะอยู่ครึ่งวงนะคะ ส่วนช่วงครึ่งล่างที่ไม่มีเพชรประดับ ก็ดูสวยด้วยลวดลายของแมงปอค่ะ แหวนทันซาไนท์ล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบ กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดหกห้า กะรัต หน้าแหวนกว้าง สองจุดสาม คูณสูง สอง เซน แหวนเบอร์ ห้าเจ็ดจุดห้า ราคา สี่หมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้ตัวทันซาไนท์สีสวยและการ setting ด้วยทรงโดนัทก็ทำให้ชิ้นงานดูโดดเด่นในดีไซน์นะคะ การที่แหวนมีทรงที่หน้ากว้างเต็มหน้านิ้ว เมื่อเวลาใส่ประดับขึ้นมาก็จะดูโดดเด่น สะดุดตาค่ะ จี้โอปอออสเตรเลียทรงหยดน้ำล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หนึ่งจุดเจ็ด กรัม ล้อมเพชรรวม ศูนย์จุดสองศูนย์ กะรัต จี้ขนาดกว้าง หนึ่ง คูณสูง หนึ่งจุดห้า เซน ไม่รวมขั้วจี้ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เป็นงานโอปอชิ้นเล็กๆ น่ารักน่ารักชิ้นหนึ่งค่ะ ต่างหูทับทิมพม่าทรงหัวใจล้อมเพชร งานมือหนึ่ง เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สามจุดหก กรัม ทับทิมพม่า สองจุดหนึ่ง กะรัต ประดับเพชร ห้าสิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดสามแปด กะรัต ชิ้นงานหน้ากว้าง หนึ่งจุดสอง คูณสูง หนึ่งจุดสอง เซน ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท การใช้เทคนิคการฝังแบบล็อกไร้หนามจะเห็นทับทิมแต่ละเม็ดที่ประกอบกันนะคะ เหลือบไฟเล่นแสงดี ล้อไฟไปกับเพชรขาวที่รายล้อมชิ้นงานค่ะ แหวนโอปอทรงหยดน้ำ ล้อมเพชร ล้อมโอปอ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก สิบสองจุดสี่ กรัม ล้อมเพชรรวม ศูนย์จุดสี่ศูนย์ กะรัต โอปอเม็ดกลาง เอธิโอเปียหนัก ห้าจุดหนึ่งสาม กะรัต ล้อมด้วยโอปอออสเตรเลีย ชิ้นงานหน้ากว้าง สองจุดห้า คูณสูง สาม เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่จุดห้า ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้สวยด้วย setting นะคะ โดยการนำโอปอสองชนิดมารวมกันค่ะ แล้วชิ้นงานหน้าใหญ่ใกล้เคียงเหรียญห้าบาทค่ะ เข็มกลัดเพชรขนนก เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดสามสอง กรัม ประดับเพชรรวม หนึ่งจุดห้าห้า กะรัต ก้านกัดยาว สี่จุดสอง เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ชิ้นงานขนาดกว้าง สาม คูณสูง หก เซน ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สวยและมีความละเอียดในชิ้นงานนะคะ ดูจากลวดลายขนนกแต่ละเส้นและการประดับเพชรฝังลงไป และด้านปลายทำเป็นโบ เป็นงานที่สวย และมีความปราณีตค่ะ หากนำมาใช้งานก็จะเพิ่มความสง่างาม และภูมิฐานในการแต่งกายค่ะ แหวนมรกตล้อมเพชร เรือนทอง สิบสี่ เค หนัก หนึ่งจุดแปดหก กรัม ล้อมเพชรเม็ดละ สอง ตัง เจ็ด เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ กะรัต หน้างานเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดเก้า เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา เจ็ดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดเล็กนะคะ โดยเทคนิคการฝังจะทำให้ดูเหมือนเพชรเม็ดใหญ่นะคะ เป็นงานขนาดเล็กที่ใส่ติดนิ้วได้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ งานชิ้นนี้ก้านแหวนมีตำหนิเล็กน้อยตามภาพค่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นแหวนหยกพม่า ล้อมเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดเก้า กรัม ล้อมเพชรเม็ดละ เจ็ดจุดห้า ตัง สิบสี่ เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์ห้า กะรัต ชิ้นงานหน้ากว้าง หนึ่งจุดสี่ คูณสูง หนึ่งจุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สามหมื่นสี่พัน บาท งานชิ้นนี้ทับทิมพม่า สีสวยสดใสนะคะ สีกรีนแอปเปิลค่ะ เพชรที่ล้อมก็เป็นเพชรที่ขาวและเล่นไฟดีทุกเม็ดนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ